เหลืออีกสองร้อยรอบนี้ รอบนี้ เฮ้ย เฮ้ย โอเคครับผมก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพี่อีกแล้วนะครับ KuJIN TV นะครับผมก็วันนี้ก็มากับกิจกรรมสักทองนะ อืม เพื่ออะไร วันนี้ก็มีเหมือนเดิมนะครับ เป้าหมายของเราคือ สักทองผู้ชายนั่นเอง แต่ในรอบนี้มีสักทองอยู่ในตู้ด้วยนะครับทุกคนนี้ เป็นอะไรที่แบบคุ้มมาก พี่มีอยู่สองพันสองร้อย แต่ก็ถ้าเติมวันนี้ก็จะได้ อะไรนะ เติมครบเพิ่มเพชรนะครับผมนี้ห้าร้อยเพชรนะครับผม แล้วก็มีตัวละครฟรีด้วยนะครับผมนี้ กด เอา เอา กดไม่ไป ตัวละครฟรีนะครับ อยู่ตัวนี้นะ นี่ กดรับไปเลยครับผม ปึ๊บ เปิดนะครับผม นี้ อันนี้เป็นชุดนะครับผม ด้านบนจะเป็นตัวละครแล้วก็ อันนี้จะเป็นนกฮูกผู้สู้ชีวิตนั่นเองนะครับผม กดไป สัตว์เลี้ยงตัวใหม่นั่นเอง เติมหนึ่งเพชรรับไปเลยนะครับผม เดี๋ยวก็พี่จะมารีวิวให้ดูอีกครั้งนะครับว่า นกฮูกของเราจะเป็นยังไง แล้วตรงนี้ก็เติมสะสมรับไปเลยนะครับผม นี้ทั้งหมดก็พันห้าแล้วก็ได้ หินฟรีมานี่หนึ่งอัน ไป ตอนนี้พี่ก็มีอยู่ สองพันเก้าร้อยหกสิบห้า เพชรนะครับ เออ ก็ประมาณนั้น ไป นี่ เราจะมาสุ่มกันนะครับ เอาพิมพ์เขียว สาม ลูกแก้วไม่ต้องแล้วก็ได้ มันจะออกยากไหมครับทุกคน ไป เรากดสุ่มกันเลย ครั้งแรก กดไลค์เกิดก่อน นี่ นี่ หลอกให้จีมหายใจแล้วกด อี เอาแล้วครับ ครั้งแรกออกเป็น โอ้โห อื้อหือ ล็อกปะเนี่ย โอ้โห ได้บัตรสร้างห้องเป็นใหม่นะครับ เอามาทำเพื่อ ถามจริง เฮ้ย ไป ไล่เกลือนก่อน กดเลยครับผม นี่ อันนี้ก็เกลือไม่ต่างกันเลย <laughs> ไป เรากดอีกทีนึง กด สองร้อยเจ็ดสิบ สุ่ม เอ้า เฮ้ย สุ่มปิดตู้ครับน้องๆ ชิปแล้ว เอาแล้วนะครับ นี่ <laughs> แบบตื่นเต้นเกินไง ตื่นเต้นอ่ะ อืม เพชรเยอะแล้วตื่นเต้นอ่ะ อืม กดปิดตู้ชีวิตเปลี่ยนนะครับน้องๆ <laughs> มันตู้อยู่ข้างล่างวะเอ้ยตู้อยู่ด้านบน ไอ้ หก สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบพี่ หก นี่ตู้อยู่นี่นะครับ น้องต้องดูให้ดีนะครับ ดูพี่เป็นตัวอย่างนะครับ อื้อ ดีใจเกินไง ครั้งที่สอง ได้หินมาแล้วอีกอันนึง เราต้องการพิมพ์เขียวไม่ใช่หิน โอ้ ไป กดอีกครั้งนึง อะไรครับเนี่ย โอ้ ไปกดผิด ครั้งนึงก็เสียดายจริง ครั้งนี้ อึ๊บ โอ้โห ผล อือหือ อือหือ โอ้โห เกินปุยมุ้ยอันเนี้ย ไล่เกิดอีกทีนึง นี่ สุดยอดไปเลย ไม่แล้ว มันล็อก <laughs> มันตัน หนึ่งร้อยห้าสิบ ไป เรามาสุ่มกันอีกต่อ จะได้อะไร ได้ไหม ฮึบ โอ้โห พ้นนะครับน้องๆ อื้อหือ เอาแล้ว แล้ว ฮึบ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ล็อกปะเนี่ย ถามจริง เฮ้ย ตอนนี้เพชรพี่ก็เหลือ อ่า หนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย ตอนนี้หนึ่งพันสองแล้ว ฮึบ ฮึบ โอ้โห เอ้ย ได้มาแล้วครับหนึ่งอัน โอเค ได้มาแล้วหนึ่งอัน ขาดอีกสองอันนั่นเอง อ๋อ แล้วเราจะกดต่อเลยนะครับทุกคน กดไป ฮึบ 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 โอ้โห ฝน เอ้ย ได้มาแล้วนะครับทุกคน เฮ็ด ได้มาแล้วว่ะ ขาดอีกชิ้นนึง ขาดอีกชิ้นเดียวนะครับทุกคน ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปพี่ก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เร็วๆนี้ถ้าครบ หนึ่งร้อย ซับก็ จะมีกิจกรรมมาแจกนะครับผม แต่พี่จะไม่บอกนะครับว่าเป็นแจกอะไรนะครับผม อ๋อ รอบนี้ก็เกลืออีกแล้ว ไปไล่เกลือก่อน นี่ เกลือกว่าเดิม เฮ้ย เหลือสี่ร้อยแล้ว ฮึบ โอ้โห พ้น เฮ้ย อีกอันเดียว พ้นได้ไงวะ เกิน กดต่อเลย เหลืออีกสองร้อยรอบนี้ รอบนี้ เฮ้ย เฮ้ย เย้ เย็ดเค ได้หมดแล้วครับทุกคน <laughs> เราไม่ต้องเสียเวลาเอาพิมพ์เขียวนะครับ ได้มาเลยจังหวะนี้กดเปิดเลย สวมใส่ นะ เป็นยังไงล่ะครับทุกคนนี่ อันนี้เดี๋ยว ค่อยแลกดีกว่า ไม่แน่ใจว่าเอาสักฟ้า ผู้หญิงหรือผู้ชายดี สักดำก็สวยนะแต่ว่า คิดเยอะ <laughs> ค่อยว่ากัน ตัวไหนดีวะ ไป เรามาดูกันดีกว่า นี่ เป็นไงล่ะครับ <coughs> ก็พี่เติมไป สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะผม ก็ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เพชร แล้วก็เพชรฟรีในเกมก็ ห้าร้อย หกร้อยเจ็ด ประมาณ แปดร้อย เพชร นี่ เหลืออีก สองร้อย ครับน้องๆ ไป นี่แต่งตัวเสร็จแล้วนะครับ สัตว์เลี้ยงค่อยว่ากัน น้องอู้ เป็นยังไงล่ะครับ ก็สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดซับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ